สวัสดีช่าง ที่ว่าจะมาเริ่มงานนี่บ่ อ่า เจ้าเฮ็ดหยังเป็นแหน่ล่ะ ระดับผมได้ทุกอย่างครับผม ประสบการณ์ผมผ่านมาหลายหลังแล้วครับ ระดับผมเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ อ่านแบบได้ อ๋อเฮ็ดได้เบิดซุอันอยู่เนาะ อ่าถ้าจั่งซั้นก็ นี่เด้อเฮ็ดตามแบบเลย ได้ครับผมเฮ็ดได้ โอเคเนาะเฮ็ดได้เนาะ อ่านแบบแล้วก็ทำตามแบบเลย ได้ครับผม โอเค จั่งใดก็ฝากไว้ก่อนนะช่างเดี๋ยว ได้ครับผม ผมกลับมาตรวจงานเนาะ หกร้อย ก่ออิฐหกร้อย หกร้อย อืม ตลับเมตร มีห้าเมตรนี่บ่ หกร้อยสิบ่หน้าบ้านผมบาด จั่งใดน้อในแบบคือว่าหกร้อยวะ อ้อ ดีครับช่างเป็นไงงานเสร็จแล้วบ่ ก่อบ่ได้ดอกครับ ฮะ เป็นหยัง ในแบบมันเขียนมาหกร้อยอยู่นี่บ่ฮอด หน้างานบ่พอหกร้อย โอ้ โอ้บักช่างใหญ่